เหตุเสื่อมและเหตุเจริญแห่งทรัพย์ เหตุเสื่อมแห่งทรัพย์สี่ประการ พยัคฆปัชชะ โภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบย่อมมีทางเสื่อมสี่ประการคือ หนึ่ง ความเป็นนักเลงหญิง สอง ความเป็นนักเลงสุรา สาม ความเป็นนักเลงการพนัน สี่ ความมีมิตรสหายเพื่อนฝูงเลวทราม พยัคฆปัชชะ เปรียบเหมือนทางน้ำเข้าสี่ทาง ทางน้ำออกสี่ทางของบึงใหญ่มีอยู่ บุรุษปิดทางน้ำเข้าเหล่านั้นเสีย และเปิดทางน้ำออกเหล่านั้นด้วย ทั้งฝนก็ไม่ตกลงมาตามที่ควร พยัคฆปัชชะ เมื่อเป็นอย่างนั้น ความเหือดแห้งเท่านั้นที่หวังได้สำหรับบึงใหญ่นั้น ความเต็มเปี่ยมไม่มีทางที่จะหวังได้ ข้อนี้ฉันใด พยัคฆปัชชะ ผลที่จะเกิดขึ้นก็ฉันนั้น สำหรับโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบอย่างนี้แล้ว ย่อมมีทางเสื่อมสี่ประการคือ หนึ่ง ความเป็นนักเลงหญิง สอง ความเป็นนักเลงสุรา สาม ความเป็นนักเลงการพนัน และสี่ ความมีมิตรสหายเพื่อนฝูงเลวทราม เหตุเจริญแห่งทรัพย์สี่ประการ พยัคฆปัชชะ โภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบย่อมมีทางเจริญสี่ประการคือ หนึ่ง ความไม่เป็นนักเลงหญิง สอง ไม่เป็นนักเลงสุรา สาม ไม่เป็นนักเลงการพนัน สี่ มีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีงาม พยัคฆปัชชะ เปรียบเหมือนทางน้ำเข้าสี่ทาง ทางน้ำออกสี่ทางของบึงใหญ่ บุรุษเปิดทางน้ำเข้าเหล่านั้นด้วย และปิดทางน้ำออกเหล่านั้นเสีย ทั้งฝนก็ตกลงมาตามที่ควรด้วย พยัคฆปัชชะ เมื่อเป็นอย่างนั้น ความเต็มเปี่ยมเท่านั้นที่หวังได้สำหรับบึงใหญ่นั้น ความเหือดแห้งเป็นอันไม่ต้องหวัง ฉันนี้ฉันใด พยัคฆปัชชะ ผลที่จะเกิดขึ้นก็ฉันนั้น สำหรับโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบอย่างนี้แล้ว ย่อมมีทางเจริญสี่ประการ หนึ่ง ความไม่เป็นนักเลงหญิง สอง ไม่เป็นนักเลงสุรา สาม ไม่เป็นนักเลงการพนัน และสี่ มีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีงาม